สองพันแล้วอ่ะ สามพันเจ็ดแล้ว โอ้โห มีห้าพันแน่นอน เอาละครับ มาเริ่มกับเกมเจ้า Weather Real นะฮะ เป็นเกมที่มาใหม่นะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ต้องลองเล่นเลยนะฮะ บอกเลยว่าเกมนี้พลาดแล้วเสียดายแน่ๆนะฮะ มาลุยกันเลยดีกว่านะฮะ อ่า ผมจะเริ่มไป bet ละสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ ดูซิว่าจะสามารถทำกำไรให้เราสักเท่าไหร่นะครับ ในเกมนี้นะฮะ บอกเลยว่าถ้าได้แตกปุ๊บผมพอเลยนะครับ พูดถึงเข้ามาแล้วครับ นะฮะ เป็นตัว feature พิเศษของเจ้าเกมนี้นะฮะ Weather Real นะครับ โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ซึ่งจะเป็นการ respin นะครับ ทั้งหมดนะฮะ สิบเอ็ด ครั้งนะครับนะ จะสุ่มไปทั้งหมดสูงสุด สิบเอ็ด ครั้งเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมได้มา สิบ ครั้งแล้ว ถ้ามาอีกนะ นี่ไงครับ เห็นไหม มาอีกมันก็จะรีใหม่นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรจะคุ้มเลยนะครับ พี่น้องเกมนี้นะฮะ มาอีก มาอีก ขอให้เต็มกระดานเลยนะแม่ แถวกลางเต็มแล้ว ขอแถวบนกับแถวล่างมาหน่อย โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ ไม่ต้องทำอะไรกันเลยเนี่ย นะ กับ bet แค่สิบบาทนะ เสียแค่สิบบาทได้กลับมานี่ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนฮะ ตอนนี้เต็มกระดานนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ได้แล้วนะครับนะ โอ้โห จริงๆเลย เนี่ย พันห้า สองพัน แล้วอ่ะ สามพันเจ็ด แล้ว โอ้โห มี ห้าพัน แน่นอน จบไปที่ ห้าพันหก นะครับ ตัวคูณนะฮะ และกำไรที่เราได้มานะฮะ จากการเดิมพันแค่ สิบบาทนะครับ คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยนะฮะ บอกเลยว่า mega win นะฮะ โคตรจะคุ้มนะสำหรับเกมนี้นะฮะ ใครสนใจที่อยากจะเล่นเกมนี้เหมือนกันกับผมนะ หรือว่าอยากลองอะไรที่มันใหม่ๆนะฮะ ต้องเกมนี้เลยฮะ Weather Real นะฮะ บอกเลยว่าคุณจะไม่พลาดแน่นอนนะฮะ นะ เราเจอกันในเกมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม